สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cryptowolves วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆนะครับมาร่วมทำกิจกรรมเพื่อรับ airdrop นะครับเป็นเหรียญ RAY จากแพลตฟอร์ม Raydium มูลค่าสูงสุด สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ เดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกัน ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำการลงทุนหรือว่าเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆนะครับยังไงลองศึกษาทำความเข้าใจและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ Raydium นะครับก็เป็น Dex นะครับหรือว่า Decentralized Exchange บน Solana Network นะครับเราสามารถมา swap เหรียญบนแพลตฟอร์มนี้นะครับหรือว่ามาทำ yield farming provide liquidity บนแพลตฟอร์มนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยก็คือ Pancake Swap บน Binance Smart Chain หรือว่า Uniswap บน Ethereum Chain นะครับ โดยใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมเคยทำคลิปวิดีโอรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้เข้าร่วมกิจกรรม airdrop นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกัน อันดับแรกนะครับก็กด Join airdrop นะครับ เราก็ต้องทำการ connect wallet นะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีกระเป๋านะครับ ผมแนะนำว่าสำหรับ พี ซี เนี่ยให้ใช้ Phantom นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ทำการจด seed สร้าง wallet ให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือเหมือน MetaMask นะครับ เพราะว่า MetaMask เนี่ยจะไม่สามารถใช้อยู่บน chain นี้ได้นะครับ หรือใครใช้โทรศัพท์นะครับ ก็แนะนำเป็น Sollet นะครับ ก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับใน iOS และ Android เดี๋ยวผมก็จะทำการเชื่อมต่อโดยใช้ Sollet Extension นะครับ ผมก็มี Account อยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมลองใช้ Ledger นะครับ ปรากฏว่าไม่ได้นะครับ เหมือนเขาจะบังคับใช้เป็น ซอฟต์แวร์ Wallet นะครับ โดยขั้นตอนการเข้าร่วมกิจกรรมรับ airdrop มี สาม ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกัน step แรกนะครับ ก็ทำการ Connect Wallet นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ไปที่ Raydium นะครับ ไป swap เหรียญ เดี๋ยวผมก็จะทำการ swap นะครับ เหรียญ Sol ไปเป็น Raydium นะครับ ก็กลับไปที่หน้าเดิมนะครับ ต่อมานะครับ แชร์ไปที่ Twitter ของเรานะครับ กด Tweet Now ใน Twitter นี้นะครับ ก็จะเป็น referral link ของเรานะครับ ใครมาทำกิจกรรมนี้บน referral ของเราเนี่ย เราก็ได้รับ point เพิ่มหนึ่ง point นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแชร์ referral ของตัวเองนะครับ เพื่อได้รับ point เช่นเดียวกัน จากนั้นนะครับ หากใครต้องการรับ point เพิ่มนะครับ เป็นโบนัส point เพื่อลุ้นรับรางวัลเนี่ย ก็สามารถกด follow นะครับ Twitter ของ Raydium แล้วก็ join Discord นะครับ เมื่อ join Discord เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็นำชื่อของเรามาใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้รับเพิ่มสอง point ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ายิ่งมีคนมาทำกิจกรรมผ่าน referral link ของเรามากเนี่ย ก็จะได้รับ point เพิ่มนะครับสำหรับรางวัลนะครับ สี่พัน คนแรกที่ทำครบตามขั้นตอนนะครับ แล้วก็มีคนมาทำกิจกรรมผ่าน referral link อย่างน้อย หนึ่ง คน จะได้รับเหรียญ RAY นะครับ มูลค่า สิบ ยู เอส ดอลลาร์ทันที แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยครบ สี่พัน คนหรือยังนะครับ เพราะว่าผ่านมาประมาณ สอง วันแล้ว แต่ถ้าพลาดรางวัลนี้ครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังมีสิทธิ์เข้าร่วม Lucky Draw Pool นะครับ ก็รางวัลที่หนึ่งนะครับมี สาม รางวัลเป็นเหรียญ RAY มูลค่า หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ไล่ลงไปนะครับ สามร้อย หนึ่งร้อย จนถึงรางวัลสุดท้ายนะครับจำนวน หนึ่งพัน รางวัลนะครับเป็นเหรียญ RAY มูลค่า ยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับ ห้า คนแรกนะครับที่มีคนทำกิจกรรมผ่าน Referral ของเรามากที่สุดนะครับก็ได้รับเหรียญ RAY มูลค่า สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ กิจกรรมนี้นะครับก็จะมีไปจนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับเวลา หนึ่งทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ ใครที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปและสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มไลฟ์แชทแล้วก็ Telegram กลุ่มหมาป่าล่าคริปโตผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง สำหรับใครที่ยังไม่มี Account ของ Binance นะครับสามารถกดสมัครลิงก์ด้านล่างรับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ